โอ้ยเห็น teaser ละครเรื่องนี้แล้วก็อยากดูแล้วอะ
อืม
เคยดูไหมสลักจิต
เคยดูสลักจิต20 ปีที่แล้วแจ็คยังไม่เกิด
ผมไม่ทันแต่ทันที่กำลังจะดูเนี่ยคุณสอนรามเล่นเนี่ย
แจ็คยังไม่ตายมาจากชาติที่แล้วพี่จำ
เออ
โอ้โห
ได้ละครเรื่องนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่อ้น ผมยังไม่ตายขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยกับนางเอกสาวสวยนะคะวัน
จ้ะ ค่ะ
ครับ
นี้มีผู้หญิงสองคนสาวสวยสองคนที่จะมาประชันความสวยกับเรานะคะขอ
นี่ไง
ถูก
ต้อนรับน้องหญิงหญิงและน้องปันปันค่
เชิญค่
เย
ะ
ะ
้
ห่วงแต่ยอดดวงใจ
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
โอ้รีบเลย
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปรับเลยนะสวัสดีค่
มาหาแม่ลูกๆเอ้ยสวัสดี
หญิงหญิ
ะ
แม่ก่อนลูก
งกับปันปันสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีแม่ก่อน คุณป้านะคุณป้า
ตายแล้ว พี่สองคนแต่งตัวเหมือนในละครไหม
เหมือนเลยค่ะใช้ได้เลยค่ะ
ถือว่าเป็นการต้อนรับน้องอย่างสมเกียรตินะ
เนาะ
น้องหญิงหญิงกับน้องปันปัน
เออ
ค่ะ
เอาถามก่อนสไลด์ไอจีดูกันไปมาเนี่ยต้องถามเรื่องความรักเอา
อยากถามว่าก่อนเรื่องละครมาเรื่องความรักก่อนดีกว่าหญิง
แจ๊คจ๋าแจ๊คจ๋า
ถามใครดี
หญิงหญิงหญิงตกลงตูมตามมีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนไหมครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้ตามตูมมะ
<laughs> ก็จริงๆก็ดีนะคะก็ ยังไงดีล่ะ
คุยกันอยู่
ก็ ไม่รีบก็ไม่รีบอะค่ะเป็นพี่น้องกันเรื่อยๆคุยเรื่อย
ไปมา ไอ้รีบน่ะไม่รีบอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ไม่เอาสิไปตอบแบบดาราสิเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าแชทเบาๆไหมคุยโทรศัพท์โทรหามีแชทเชิดไหม
คุย
ๆมีค่ะก็มีแชทส่วนตัวอะไรเงี้ยแชทกลุ่มก็มีส่วนตัวก็มีค่ะ
อืม
เอามีทั้งส่วนรวมและส่วน
อ่าฮะ
ใช่
ตัวแต่ไม่ใช่ในรถนะไม่ใช่ในรถเดี๋ยวตำรวจจับ
ใช่
บอกไว้ก่อน
ค่ะ
เคลียร์แล้ว
แล้วปันปันล่ะคะ
มีสิทธิ์
ก็มีคุยคุยค่ะใช่
ก็มีบ้างเนาะโตเป็น่สาวเราก็ต้องมีตุ๊บตาบบ้าง
ใช
แล้วแม่ห่วงไหมอ่ะสวยขนาดนี้
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่ก็ จะห่วงช่วงแบบตอนเราอยู่มปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเข้ามหาลัยเนี่ยคุณแม่ก็อยากจะให้เราแบบตัดสินใจเป็นคุณแม่ก็จะคอยเหมือนเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าจะไม่ค่อยแบบว่าไปจุกแบบว่าจุกจิกอะไรอย่างเงี้
ค่ะ อือหือ
คือห่วง
ยค่ะ
อืม
เนี่ยคนเป็นแม่ก็ต้องยังห่วงแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
อืม
เคร่งครัดน้อยลงเพราะเราโตขึ้นแล้วแล้วตอนนี้คุณแม่อาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณแม่ก็ดีขึ้นค่ะก็คือรักษาเสร็จแล้วก็ต้องมี check up บ้างแ
อ๋อต้อง check up
ต่ตอนนี้คุณแม่ก็สุขภาพดีขึ้นค่ะแล้วก็มีรับงานปกติ
เอาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยเป็น
ตอนนั้นเป็นมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้า
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นมแต่
ค่ะ
ดูแลคุณแม่ดีมากเลย
ตอนนี้ก็
ค่ะ
สุดยอด
ใช่แล้วตอนที่เราตอนที่คุณแม่รักษานี่เราได้ให้กำลังใจคุณแม่ไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ จะพยายามเหมือนทำให้คุณแม่ยิ้มทำให้คุณแม่หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเชื่อว่าคนที่ป่วยอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะรู้สึกว่าแบบมีความหวังหรือว่ารู้สึกว่าแบบว่าได้หัวเราะได้อะไรบ้างไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อือหือ
ครับ
พยายามเหมือนไปอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ทำให้คุณแม่แบบหัวเราะยิ้ม
น้องปันปันนี่คือไปเรียนต่อที่อเมริกาใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนด้านไหนยังไงที่ไหนจ๊ะ
เรียนด้านเศรษฐศาสตร์ที่ UC Berkeley อะค่ะไปแลกเปลี่ยน6เดือน
อ๋อไปแลกเปลี่ยน6 เดือน
แบบเทอมหนึ่งค่ะก็ค่ะ
เราก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ก็ประมาณ
ใช่ไหม อิจฉาพูดสอนแจ็คหน่อยสิ
อิจฉา ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ตอนเด็กๆจะอยู่อินเตอร์เสร็จแล้วเราก็ย้ายไปมาแต่ก็คือเป็นโรงเรียนไทยอะค่ะ
โอ้ยตายแล้วเป็นรุ่นน้อง
มาแต่
รุ่น
เรา
ทำไมถึงว่าสาวไม่ถึง
น้อง
หนูรุ่น เราก็เอ๊ะทำไมไม่ทักทายกันสไตล์พี่น้อง
ตายแล้ว
ปัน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 ปีไหนอะ
อุ้ยอย่างเออปันปันรุ่นอะไรอะอย่างเงี้ย
รุ่น 84 อะค่ะ
84
แล้วรุ่นพี่รุ่นอะไรครับ
เลข6ไม่ต้องพูดรุ่นอะไร
65 เบา
65ประมาณ66นิด
ห่างไกลโลดเลยอะห่าง
ๆตาย
ๆไม่ทันเนาะตอนพี่ธัญญาไปลีดหนูทันเจอมะไม่น่า
ก็เคยจำได้ว่าพี่ธัญญากลับมาแบบโรงเรียนวันกีฬาสีตอนวันเด็กๆแล้วก็เห็นรูปพี่ธัญญาอยู่แต่ว่า
ไม่ อ่า จริงเหรอไม่ตายละตอนเด็กๆก็ห่างกันตั้งเกือบ20
ตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆนะเขาบอกตอนเด็กๆนะ
รุ่นนะคิดดูสิโอ้โ
โอ้โห
จริงต้องเรียกนะธัญญาแต่จริงๆแล้วที่ถูกต้องอ่ะ
ห พี่ก็ได้
แล้วเรา เรียนที่ไหนเราเรียนที่ไหนจริง
น้องหญิง
หนูตอนมัธยมเหรอคะหรือว่าตอน
หนูจบที่ไหนคะเอามหาลัย
มหาลัยจบที่รามคำแหงค่ะ
อ๋อรามคำแหง
เออ
อืม
เออดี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 ตั้งใจเรียนผม
น้องหญิง เอาคุยเรื่องสลักจิตบ้างเนี่ยตั้งแต่ติดตามอาดงอาเดียวเนี่ย
ดีละครมั่งครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงคะจะแตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วยังไงคะหนู
ก็เหมือนเวอร์ชั่นนี้ก็เหมือนหนูว่าแตกต่างทุกอย่างเลยอะค่ะการตีความของผู้กำกับก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วก็ยิ่งพี่หนุ่มเขาก็เป็นอาเดียวเวอร์ชั่นของเขาแล้วหนูก็เป็นจอยในเวอร์ชั่นของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าแบบมีอะไรใหม่ๆแน่นอน
เนาะ อืม พี่หนุ่มเป็นอาเดียวหนูเป็นจอยแล้วน้องหญิงอะคะ
ใช่
เล่นเป็นใจพักค่ะก็
ใจ
ใจ
จะ
พัก
พัก
ใช่ค่ะในเรื่องใจพักก็จะคอยช่วยเหลือคุณจอยอะไร
ใช่
อือ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หือ
อ๋อไม่ได้
ก็จะแบบว่าเจอกันตลอดอยู่
ใช่
ค่ะ
บ้านเดียวกันนะคะ
อ๋อเหรอเป็นเหมือนพี่
โอ้พี่
ใช่
เลี้ยงอย่างเงี้ยคะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงแบบคอยช่วยน้องตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้พี่อ้น
อืม
อ๋อ
แต่ดู teaser นี่ดารารุ่นใหญ่เล่นเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ มีใครบ้างอะดารารุ่นใหญ่
ดารารุ่นใหญ่
อหนิง
อาหนิง
เมื่อกี้มีพี่ตั๊กมยุรา
พี่ตั๊กมยุรา
เออ
พี่ต่า
นะ
แล้วก็
ยเพ็ญพักนะค่ะ
ค่ะ มีใครอีก
พี่เหมียว
พี่เหมียวประวันรัตน์
พี่เหมียวปวรัตน์
เอ้ยพี่เหมียว
ฮะ พี่เหมียว
พี่เหมียว
ใช่อ่ะ
พี่เหมียวนะฮะ
อือหือแล้วเป็นไงบ้างเวลาเราเข้าฉากกับดารารุ่นใหญ่เกรงไหม
ตอนแรกเกรงมากเนาะ
ก็เกรงค่ะแบบว่า
กลัวแบบว่าเราจะแบบไปทำให้เขาเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อือ
ครับ
เหมือนแบบตอนแรกอยู่แบบว่า
หือ
เบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยกล้าคุยแต่ว่าพอได้เข้าฉากไปแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือน
อืม ครับ
สบายขึ้นเนาะ
เหมือนดารารุ่นใหญ่เขาก็เหมือนช่วยเราด้วยแบบ
ช่วยด้วย
อือหือ
ว่าเหมือนไกด์นิดหน่อยด้วยแล้วก็เลยโอเคสบายใจขึ้นแล้วก็แบบเป็นไปแบบถ่ายเร็ว
ฮะ
เขามืออาชีพ
มาก
ไม่เพราะเราปัน
มากนะ
อืม
ปันต้องมีเข้า love scene กับลุงสอนรามด้วยใช่ไหม
ลูก
ลุงสอนราม
พี่หนุ่มก็พอแล้ว
ลุ งผมชอบเรียกก็ลุง
ก็มี นิดหน่อยอะค่ะส่วนใหญ่ก็เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นอากับหลานนะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงแรกๆก็คือ
อ่า
อ๋อ
เขาก็จะเหมือนเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบว่ากว่าจะรู้ว่ารักกันก็เกือบเกือบครึ่งเรื่องแล้วอะค่ะ
อือหือ
อ๋อกว่าจะได้เจอกันใกล้ชิดกันนะ
ใช่ค่ะตอนแรกก็จะเป็นแนวแบบอาหลานพี่หนุ่มก็ไม่
อืม
อืม
ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูเกรงไหม มีเกรงนิด
ตอนแรกที่คิดว่าจะได้ไปร่วมงานกับพี่หนุ่มก็เกรงเพราะว่ารู้สึกแบบพี่หนุ่มเขาก็แบบประสบการณ์เยอะความสามารถ่สูงอะไรเงี้ยแต่เรากลัวว่าจะไปดึงเขาลงหรือเปล่าจะทำให้เขาแบบว่าถ่ายช้าลงหรือเปล่าแต่ว่าความจริงพี่หนุ่มก็
ใช
friendly มากกับทุก
เนาะ
อือหือ
คนทุกคนในกองก็รู้ว่าพี่หนุ่มแบบ
เออ
ใจดีอะค่ะ
ว่าสนุกสนาน
ยังขี้แกล้งไหมพี่หนุ่มอ่ะ
เออ
ขี้แกล้ง
ปกติจะขี้อำขี้
โอ้ยเขาชอบ
ขี้แกล้งค่ะ
แกล้งใช่
จะแบบแกล้งทุกคนเลย
น้องหญิงโดนแกล้งด้วย
อืม
โดนทุกคนค่ะพี่หนุ่มนี้ยกให้เป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ
อ่
นี่ไง
ใช่เขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งคอยแบบเฮ้ยพออย่างนี้ดิปันปันอย่างนี้ดิอะไร
า
พี่หนุ่มแกล้งอหนิงมาพี่หนุ่มแกล้งอหนิงมา
อย่างเงี้ยก็แกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว จะดีเหรอครับผมเดี๋ยวหนิงหน้าสั่นนะ
ก็มีเซลล์นะคะแบบอ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็นไหมก็แซวกันไป
อ่า
ไม่รอดไม่
มาเพื่อความ
ใช่
รอด
จะได้ไม่ต้องเกรงกันงานจะได้ไหลลื่น
ใช่แล้ว
อืม
ปรื๊ดปรื๊ด
ครับผม
เดี๋ยวให้ฝากหน่อยดีกว่าฝากละครค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ขอฝากละครเรื่องสลักจิตด้วยนะคะ ก็เป็นละครที่ครบรสนะคะ มีทั้งนักแสดงรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะคะ ที่ทุกคนก็เต็มที่มากๆค่ะ on air วันไหนคะพี่
หญิง
On air วันที่ 27 สิงหาคมนี้ค่ะ เวลา 6:20 เป็นต้นไปค่ะ
มาดูสลักจิตในภาคปี 2559 บ้าง
ครับผม
จะแซ่บอะไรขนาดไหนต้องติดตามนะคะ
จากคุณ
วันนี้ขอบคุณน้องปันปันแล้วก็น้องหญิงหญิงค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ